สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาสอนรับของฟรีที่เหลือทั้งหมด สี่ ชิ้นเลยนะคะ จากเมื่อคืนที่เรา อยู่ดีๆก็ง่วงนอนแล้วก็หลับไปก่อนนะคะ ไม่ได้มาพากย์เสียงนะคะ วันนี้ก็รวมให้หมดเลย เมื่อเข้ามาในแมปแล้วนะคะ ให้มาตรงที่ปั่นจักรยานนะคะ จะมีคนปั่นจักรยานอยู่ค่ะ กดปลากัวสีแดงนะคะ ให้เล่นค่ะ เป็นจักรยานนะคะ ขออนุญาตเล่นความเร็วนะคะ เล่นแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะดีฟแล้วก็จะแบบทำให้สูงๆนะคะ มันก็จะได้เร็วๆนะคะ อย่าไปตรงซ้ายนะคะ มันจะฝืดค่ะ ต้องเล่นเข้าเส้นชัยทั้งหมดสามรอบนะคะ ถ้าครบแล้วนะคะ ก็จะมีเหรียญตาขึ้นนะคะ อันต่อมานะคะ ให้เข้าตรงที่พาคูนะคะ หรือปากัวค่ะ ตรงนี้มันจะบั๊กบ่อยนะคะ มันจะบั๊กแบบหน้าจอกระตุกกระตุกนะคะ เล่นยากมากเลยค่ะ อันนี้เราไม่เอานะคะ เรามาสอนเฉยๆค่ะ มันยากเกินนะคะ ได้เป็นหูฟังรองเท้านะคะ ก็สวยอยู่นะคะ แต่ไม่เอาดีกว่าค่ะทุกคน เสียสุขภาพจิตค่ะ แล้วเวลาข้างล่างนะคะ จะเขียนอยู่นะคะ เราต้องทำเราต้องชนะให้ได้ก่อนจะถึงหนึ่งนาทีสามสิบวินะคะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ของนะคะ มันยากนะคะ เราไม่เอาค่ะไหนนะเราออกละเมื่อออกมาแล้วนะคะ เราจะบอกของฟรีอีกสองชิ้นนะคะ ซึ่งจะมีหัวสิงโตนะ ต้องอยู่ทั้งหมดในแมปทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เป็นปีกเชือกผูกรองเท้านะคะ ให้กดไปที่ตรงตารางจัดอันดับนะคะ เราจะเห็นของตัวเองนะคะ ต้องเล่นให้ได้เลขสิบค่ะ บ๊ายบายค่ะ